ภัยรายวัน สุคนธ์ ชัยอารีย์ ปราบจีนสีเทาได้ ปราบไทยเทาด้วย คนไทยยุคนี้เหมือนใช้ชีวิตอยู่ในวงล้อม "มิจฉาชีพ" คนร้ายหลายเชื้อชาติหลายภาษาแห่เข้ามาไทย หลอกลวงต้มตุ๋นปล้นฆ่าสารพัดแก๊งที่เข้ามาตามช่องทางสีเทาที่เปิดให้เดินกันได้สะดวก เหมือนบ้านเมืองไร้ขื่อไร้แปกฎหมายที่ถูกกำหนดให้ตำรวจมีอำนาจใช้ก็ถูกมองเป็นสินค้า ซื้อได้ขายคล่องทุกช่องทาง อำนาจเงินจากธุรกิจสีเทาอยู่สูงกว่า เงินเถื่อนในประเทศไทยไหลออกได้ทุกช่องทาง นับแสนแสนล้านต่อเดือน ก็ผ่านเส้นทางสีเทาในหลายหน่วยงาน ราชการที่มีฝ่ายการเมือง คุมบังเหียนอยู่รอบด้าน อ้วนพีกันไป คนไทยประเทศไทยนับวันจะผอมโซลงไปเรื่อยๆ ทั้งหมดทั้งมวลที่พอจะหยิบยกมาตอกย้ำบางกรณี ให้คนไทยร่วมรับรู้ คือความย่อยยับต่อเนื่องด้านเศรษฐกิจภาพรวมของประเทศ ความเชื่อมั่นเท่าที่พอเชื่อได้บ้าง ทุกสิ่งทุกอย่างล่องลอยหายไปสิ้น ยากที่จะกลับคืนมาสู่ ชีวิตที่รุ่งเรืองดังเดิมได้อีก แต่ก็พอจะมองเห็นบ้าง บางมุมมองที่ได้เห็นแสงสว่างอยู่บ้าง หลังแก๊งจีนเทา ทางชายแดนรอบบ้านเรา เปลี่ยนสภาพเป็นผู้ร้าย ถูกจีนขาวจากแผ่นดินใหญ่เข้ามาจัดการขั้นเด็ดขาดตัดตอน เอาตัวกลับไปเกือบเกลี้ยงแล้ว ไทยเทาที่ถูกมองว่าน่าจะมีส่วนร่วมกับจีนเทา หลายหน่วยงานราชการก็มีอาการร้อนก้นเกิดขึ้นให้เห็น ตำรวจก็เริ่มร้อนวิชาออกมาลุยแหลกกวาดจับจีนเทาในบ้านเราที่ใช้เงินเทาซื้อธุรกิจเทาจากอำนาจเทา จับกุมคุมขังเกือบเกลี้ยงภายในพริบตา ได้ของกลางหลักฐานครบถ้วน เป็นเงินสดนับพันล้าน เห็นหรือยังครับ ช่องทางปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์ จีนเทาผู้ร้ายข้ามแดนมาจากไหนก็ตาม ถ้าไม่มีพวกไทยเทาสายอำนาจรัฐเข้าไปหุ้นส่วนอยู่เบื้องหลัง ตามคำนินทาว่าร้ายทั่วไป ตำรวจเทาก็เบาบางร้างหายไปบ้างก็ได้นะ สุคนธ์ ชัยอารีย์ สืบจากข่าวรายงาน
สนับสนุนโดยปุ๋ยเคมีตราราชสีห์มงกุฎปุ๋ยคุณภาพดี คู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อตัวแทน หรือร้านจำหน่ายปุ๋ยใกล้บ้านท่าน หรือโทร 0954605580